بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับเราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับมีหัวข้อว่ากิตาบุลจุมอะห์นั่นคือบทที่เกี่ยวข้องกับวันศุกร์นะครับ ซึ่งมีหะดีษ2บทด้วยกันนะครับหะดีษบทแรกนะครับเป็นหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้เล่าบอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาจาอะอะฮะดุกุมุลจุมอะติฟัลยักตะซิลนะครับท่านรอซูลบอกว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านนั้นนะครับได้มาวันศุกร์ ได้มาวันศุกร์แปลว่าอะไรพี่น้องได้มาละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดนะครับท่านรอซูลบอกว่าคนคนนั้นจงอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาดนะครับซึ่งคำว่าอาบน้ำชำระล้างร่างกายในที่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการอาบน้ำนั่นแหละนะครับอาบน้ำให้สะอาดนะเวลาที่เราอาบน้ำแต่ละวันนะแต่ก่อนที่เราจะมาละหมาดวันศุกร์นั้นท่านรอซูลก็ชอบให้เรานั้นอาบน้ำก่อนที่จะออกจากบ้านเพื่อมาละหมาดวันศุกร์นะครับหะดีษบทที่2หะดีษของท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับโดยมีรายงานจากลูกชายของท่านคือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้เล่าบอกว่า ครั้งหนึ่ง ในขณะที่ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกำลังยืนอ่านคุตบะห์วันศุกร์ในมัสยิดอยู่นะครับอิดดะคละรจุลุนมินัลมุฮาญิรีนัลอาวลีนมินอัศฮาบินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในขณะที่ท่านอุมัรยืนอ่านคุตบะห์วันศุกร์อยู่นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาเป็น ชาวมุฮาญิรีนแปลว่าเป็นชาวนครมักกะห์ที่อพยพมายังนครมะดีนะห์ แต่เป็นชาวมุฮาญิรีนตั้งแต่ต้นๆแปลว่าเคยทำสงครามบาดัรนะครับหรือเคยละหมาดสองกิบลัตนะครับซึ่งหรือเคยทำสนธิสัญญาบัยอะตุนริดวานเคยให้สัตยาบันกับท่านรอซูลใต้ต้นไม้ในวันทำสงครามฮุดัยบียะห์นะครับหรือในวันทำสนธิสัญญาฮุดัยบียะห์นั่นเองซึ่งผู้ชายคนดังกล่าวในอีกรายงานบอกว่าคือท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุในขณะที่ท่านอุมัรอ่านคุตบะห์อยู่ท่านอุสมานเดินเข้ามานะครับ ฟานาดาฮูอุมัรท่านอุมัรอ่านคุตบะห์เรียกเลยอุสมาน มานี่ อายะตุซาอะตินฮาซิฮิ ถามอายุซาอะตินฮาซิฮินี่เวลาอะไรแล้วเนี่ย นี่เวลาอะไรแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าทำไมมาช้า ใช่ไหมเพราะว่าอิหม่ามอ่านคุตบะห์แล้วเนี่ยเพิ่งเดินเข้ามาที่มัสยิดเองท่านอุสมานจึงกล่าวว่าอินนีชุกิลตุฟะลัมอันกะลิบอิลาอะฮลีฮัตตาซะมิอตุตตะซีนท่านบอกว่าเมื่อครู่เนี่ยฉันยุ่งมากเลย จนกระทั่งว่าฉันไม่ได้กลับไปที่บ้าน ฉันกลับไปที่บ้านก็ตอนที่ได้ยินเสียงอาซานนะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า โอ้อาซานแล้วก็เลยรู้สึกตัวว่าถึงเวลาแล้วก็เลยกลับไปที่บ้าน พอไปถึงบ้านแล้วฟะลัมอาซิดอาลาอันอะตะวัดดะตุพอไปถึงบ้านแล้วก็รีบอาบน้ำละหมาดได้เพียงแค่อาบน้ำละหมาดเพื่อที่จะมาละหมาดอย่างเดียวพูดเท่านั้นแหละก็คือว่าพอกลับไปถึงบ้านแล้วอาบน้ำละหมาดก็เลยรีบมามัสยิดก็เลยมาถึงณเวลานี้นี่แหละท่านอุมัรได้ยินเช่นนั้นพี่น้องคิดว่าท่านจะตอบว่าอะไร ท่านตอบว่าอะไรพี่น้องท่านบอกวัลวุฎูอัยฎอน น้ำละหมาดแค่นั้นหรือ น้ำละหมาดแค่นั้นหรือหมายถึงอะไรทำไมไม่อาบน้ำชำระล้างร่างกายทำไมไม่อาบน้ำวันศุกร์ใช่ไหมครับมาก็ช้าแล้วแถมไม่อาบน้ำละหมาดไม่อาบน้ำวันศุกร์อีกและท่านอุมัรก็พูดบอกว่าวะกัดอาลิมตะอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะมุรุบิลกุสลีอุสมานท่านรู้ใช่ไหมว่าท่านรอซูลสั่งใช้ให้อาบน้ำชำระล้างร่างกายก่อนที่จะมาละหมาดในวันศุกร์ฉะนั้นในหะดีษบทนี้เองท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับการที่ท่านอุมัรบินคอฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ ตำหนิท่านอุสมานนั้นก็เพราะว่าการที่ท่านอุสมานนั้นไม่ได้ปฏิบัติในสิ่งที่ท่านรอซูลส่งเสริมให้ปฏิบัตินั่นก็คือการอาบน้ำวันศุกร์นั่นเองแต่ท่านอุสมานก็บอกแล้วว่าสาเหตุที่ท่านนั้นไม่ทันได้อาบนะเพราะอะไรพี่น้องเพราะท่าน ช้าตอนทำงานเนี่ยยุ่งมานึกขึ้นได้ก็ตอนได้ยินเสียงอาซานแล้วก็เลยได้เพียงแค่อาบน้ำละหมาดและจึงรีบมาที่มัสยิดอย่างเดียวเท่านั้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับ บทเรียนวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวันศุกร์ซึ่งวันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่มีความสำคัญท่านรอซูลบอกว่าในบางรายงานหะดีษบอกว่าเป็นวันที่นับได้ว่าเป็นนายของบรรดาวันทั้ง7วัน7วันที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างขึ้นมาเนี่ยหนึ่งนั้นคือวันศุกร์วันศุกร์เป็นนายของบรรดาวันทั้ง7วันวันศุกร์เป็นเสมือนกับวันอีดของคนยากคนจนวันศุกร์เป็นอะไรอีกพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าวันศุกร์นั้นคอยรุเยามินตะละอัตอะลัยฮิชชัมซุเยามุลจุมอะห์ท่านรอซูลบอกว่าวันที่ดีที่สุด สำหรับดุนยานี้เนี่ยคือวันอะไรพี่น้องคือวันศุกร์ทำไมล่ะฟีฮิคุลิกออาดัมในวันศุกร์นั้นอัลเลาะห์ตะอาลาสร้างท่านนบีอาดัมวะฟีฮิอุดคิลันญันนะห์และในวันศุกร์นั่นแหละอัลเลาะห์ตะอาลาเอาท่านนบีอาดัมเข้าสวรรค์ วะฟีฮิอุคริจมินฮาและในวันศุกร์เช่นเดียวกันอัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีอาดัมออกจากสวรรค์วะฟีฮิกุบิดและในวันศุกร์นั่นแหละที่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเสียชีวิตและในวันศุกร์นั่นแหละเป็นวันที่สังจะถูกเป่าขึ้นและในวันศุกร์นั่นแหละจะเป็นวันที่วันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้นก็ตอนวันศุกร์และในบางรายงานหะดีษรอซูลบอกว่าเมื่อถึงวันศุกร์ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นในตอนเช้าเนี่ยทุกสรรพสิ่งแปลว่าสัตว์ทุกชนิดจะกลัว สัตว์ทุกชนิดจะกลัวกลัวอะไรพี่น้องแม้กระทั่งชั้นฟ้าและแผ่นดินต่างหวาดกลัวกลัวว่าวันนั้นจะเป็นวัน กิยามะห์เพราะอะไรเพราะดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นไม่รู้ว่าจะขึ้นทิศตะวันตกหรือขึ้นทิศตะวันออกใช่ไหมครับเพราะก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยทุกๆสรรพสิ่งจะหวาดกลัวทั้งนั้นเลยเพราะกลัวว่าจะถึงวันกิยามะห์นอกเสียจากสองสิ่งเท่านั้นที่ไม่กลัวใครพี่น้องมนุษย์แล้วก็ยินเท่านั้นที่ไม่กลัวและไม่รู้สึกนั่นเองฉะนั้นการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้รู้ถึงความสำคัญของวันศุกร์เพราะอะไรพี่น้องเพราะวันศุกร์เป็นวันที่บรรดาผู้ศรัทธานั้นจะให้ความสำคัญจะมารวมตัวกันที่มัสยิดจะปฏิบัติอิบาดะห์ที่สำคัญใช่ไหมครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยอยู่ตามเมืองอยู่ตามชนบทไกลๆเนี่ยพอเวลาถึงวันศุกร์เนี่ยบางมัสยิดเนี่ยที่อยู่นอกตัวเมืองเนี่ยอาจจะไม่มีการละหมาดวันศุกร์แต่บ้านเราเนี่ยในเมื่อมีมัสยิดแล้วก็จะละหมาดวันศุกร์แต่ต่างประเทศเนี่ยบางมัสยิดเนี่ยมัสยิดเขามีจำนวนมากพี่น้องบางทีละหมาดมัสยิดแถวบ้านเขาไม่มีการละหมาดวันศุกร์เขาก็เลยต้องเดินทางเข้ามาในตัวเมืองเพื่อที่จะได้ร่วมละหมาดวันศุกร์คราวนี้เวลาที่มาละหมาดวันศุกร์แล้วเนี่ยคนจำนวนมาก ใช่ไหมครับบ้านเราจะดูน้อยแต่พอไปต่างประเทศแล้วพี่น้องเห็นวันศุกร์ที่มัสยิดฮารอมมัสยิดนบีไหมอัลลอฮ์ไม่รู้มาจากไหน ไม่รู้ออกมาจากตรอกไหนซอยไหนเต็มไปหมดเลยคราวนี้แต่ละคนก็ทำงานบางคนก็เป็นชาวนาบางคนก็เป็นชาวสวนชาวไร่เลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับเป็นช่างตีเหล็กเป็นช่างนู่นเป็นช่างนี่ขายของตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งถึงก่อนละหมาดวันศุกร์เนี่ยร้องเหงื่อ ใช่ไหมเหงื่อมันออกเสื้อก็มีกลิ่นเหงื่อตัวก็เหม็นใช่ไหมครับถ้าหากว่าแต่ละคนต่างคนต่างมาจากบ้านแบบนั้นพอมาถึงละหมาดวันศุกร์รวมกันพี่น้องอัลลอฮ์ กินในมัสยิดเนี่ยจะมีแต่กลิ่นเหม็นโดยที่ท่านรอซูลจึงบอกว่าให้เราอาบน้ำก่อนที่จะมาละหมาดวันศุกร์นะครับอาบน้ำใส่น้ำหอมเพื่อที่เวลาที่เรามามัสยิดแล้วจะได้มาในลักษณะหรือมาในรูปที่สวยงามและก็ดีและก็มีกลิ่นหอมและจะได้ไม่เป็นการสร้างความเดือดร้อนสร้างความรำคาญให้แก่ มุสลิมด้วยการที่มาละหมาดที่มัสยิดและไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บรรดา มาลาอิกะห์ที่ประจำอยู่ในมัสยิดเพราะเราเรียนรู้แล้วว่าสิ่งใดที่มนุษย์ไม่ชอบเหม็นนะได้รับกลิ่นได้รับอันตรายเป็นผลร้ายกับมนุษย์มาลาอิกะห์ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมครับโดยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงบอกว่าเวลามามัสยิดใครที่กินหอมกินกระเทียมเนี่ยอย่าได้เข้าใกล้ที่ละหมาดของพวกเรานั่นเองฉะนั้นเมื่อมนุษย์ได้กลิ่นเหม็นปากของคนมาลาอิกะห์ก็ได้กลิ่นเหม็นจากปากของมนุษย์เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นในหะดีษบทนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้พวกเรารู้ว่าการอาบน้ำวันศุกร์นั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องปฏิบัติและศาสนาก็ส่งเสริมให้เรากระทำโดยที่เรานั้นจะต้องทำก่อนที่จะมาละหมาดวันศุกร์นะครับก่อนที่เราจะออกมาจากบ้านนะก่อนที่จะมาละหมาดวันศุกร์เนี่ยให้เราอาบน้ำก่อนที่จะมาละหมาดไม่ได้หมายความว่าพอถึงวันศุกร์แล้วต่างคนต่างอาบน้ำวันศุกร์ต่างคนต่างอาบน้ำคนนั้นอยู่ระหว่างเดินทางเขาไม่ได้ไปละหมาดวันศุกร์นั่นไม่มีความจำไม่ได้ส่งเสริมให้คนที่ไม่ได้มาละหมาดวันศุกร์อาบน้ำวันศุกร์นะแต่สำหรับคนที่เขาตั้งใจหรืออยู่ประจำที่ที่เขาจะต้องจำเป็นจะต้องมาละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดคนเหล่านั้นแหละที่ท่านรอซูลส่งเสริมให้ละหมาดส่งเสริมให้อาบน้ำชำระล้างร่างกายก่อนที่จะละหมาดวันศุกร์ประการที่สองในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสำหรับการอาบน้ำวันศุกร์นั้นก็คือการอาบก่อนที่จะออกจากบ้านนะครับอาบก่อนที่จะออกจากบ้านแล้วก็มามัสยิดนะครับเพื่อฟังคุตบะห์เพื่อละหมาดวันศุกร์นั่นเองประการที่3อีกฮิกมะห์อีกประการหนึ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้เราอาบน้ำในวันศุกร์นั้นเพราะอะไรพี่น้องเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้เราไว้ในอัลกุรอานอัลลอฮฺบอกว่ายาบะนีอาดัมอัลลอฮฺบอกโอ้ลูกหลานอาดัมเอ้ยเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาเรียกบอกว่าโอ้ลูกหลานอาดัมนะหมายถึงใครพี่น้องหมายถึงมนุษย์โอ้มนุษย์เอ้ยคูดูซีนะตะกุมอินดะกุลลิมัสยิดอัลลอฮ์บอกเวลาที่พวกเจ้ามาละหมาดเวลาที่พวกเจ้ามามัสยิดเวลาที่พวกเจ้าจะละหมาดนั้นจะต้องแต่งกายให้ปกปิดเอาเราะห์ให้เรียบร้อยซีนะตะกุมแปลว่าให้สวยงามใช่ไหมครับฉะนั้นการที่เราจะมามัสยิดเนี่ยเราก็ควรที่จะแต่งกายให้สวยงามให้มีกลิ่นหอมใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันศุกร์นั่นเองซึ่งวันศุกร์นั้นเป็นนายของบรรดาวันทั้ง7วันนั่นเองและประการสุดท้ายในหะดีษบทนี้บอกให้เรารู้ว่าการอาบน้ำวันศุกร์นั้นเป็นมุสตะฮับแปลว่าอะไรพี่น้องเป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้ปฏิบัติแล้วได้ผลบุญหากไม่ทำนั้นก็ไม่เป็นบาปแต่ศาสนาก็ส่งเสริมให้เรากระทำนะครับและการอาบน้ำวันศุกร์นั้นไม่ใช่เป็นวาญิบหรือไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติทุกคนแปลว่าหากว่าไม่อาบน้ำวันศุกร์ก่อนมาละหมาดวันศุกร์แล้วละหมาดวันศุกร์ของเราใช้ไม่ได้ไม่ใช่แต่เป็นสิ่งที่ศาสนาชอบให้ปฏิบัติเพราะถ้าหากว่าการอาบน้ำวันศุกร์เป็นวาญิบแล้วก็ท่านอุสมานจะไม่ละทิ้งการอาบน้ำวันศุกร์ก่อนที่จะมาละหมาดในวันนั้นตามหะดีษบทข้างต้นและถ้าหากว่าการอาบน้ำวันศุกร์เป็นวาญิบแล้วก็ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุจะต้องสั่งใช้ให้ท่านอุสมานกลับไปอาบน้ำที่บ้านแล้วค่อยกลับมามัสยิดเพื่อที่จะละหมาดวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับถึงแม้กระนั้นแล้วการอาบน้ำวันศุกร์ก็เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลส่งเสริมและสั่งใช้ให้เราปฏิบัติฉะนั้นเราควรที่จะรักษาการงานเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเอาไว้ ให้เป็นแบบอย่างเราควรที่จะต้องรักษาและปฏิบัติและยึดมั่นต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม